เจียงฮาย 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 จื้อนี้ได้มาแต่ไฉน เมืองเจ็ดสายน้ำ สามสายฟ้า 35 ยอดดอย มาเต๊อะ มาเต๊อะ ปี้น้องตังหลาย มาฟังต๋ำนานเมืองเจียงฮาย ตั๋วข้าม่อนไท้จักเล่าหื้อฟัง
ถิ่นล้านนาใต้ฟ้าสีคราม ถิ่นไทยงาม เมืองธรรมเมืองประเพณี ป้ออุ๊ยแม่หม่อน เมื่อก่อนสร้างไว้ความดี น้ำใจไมตรี บ่มีในเต้าล้านนา ถิ่นฮ่มบุญ ป้อพญามังราย เจียงใหม่เจียงฮาย เจื้อสายสืบตวยกั๋นมา โบราณแต่ก่อน เปิ้นฮ้องว่าเมืองล้านนา มีสายน้ำไหลบ่า จื้อว่าแม่กวงแม่ลาว คนที่ปันน้ำ อยู่ตี้ดอยนางแก้ว ใสเย็นวาว เป๋นแนวไหลลงเลี้ยงหมู่เฮา ไหลลงตังวันออก จื้อบอกว่าน้ำแม่ลาว ผ่านเวียงป่าเป้า ไหลเข้าจังหวัดเจียงฮาย ไหลล่องไป เจียงใหม่จื้อน้ำแม่กวง เข้างอกออกงวง พืชพวงส่งยอดโป่งใบ บรรพบุรุษเฮาคือป้อพญามังราย เจียงใหม่เจียงฮาย เฮาคือปี้น้องสองเมือง เจียงใหม่เจียงฮาย เฮาคือปี้น้องสองเมือง
ขอคารวะ พระผู้สร้างล้านนาสวรรค์ เชื้อเผ่าพงศ์วงศ์ขันอัศจรรย์ นามลือลั่นยอยศฟ้าพญามังราย ณ ปฐมนคร ถิ่นอมรตำนานตามช้างหาย จอดแรกปักลงตรงเชียงราย จึงขยายกระจายจัดรัฐล้านนา หลีกเร้นจากโลกที่โศกแสน สู่แดนที่อยู่ภูเขาสูง เอื้องผึ้งบินสะพรั่งทั้งหางนกยูง กาสะลองขจรฟุ้งทั่วพนา เช่นชาติชนคนได้อาศัยอยู่ หลากชาติพันธุ์หลายผู้คู่พฤกษา กะเหรี่ยง ลีซู ลาหู่ อาข่า ไต ลัวะลื้อ ล้วนว่าประชาไทย เก็บดอกป่ามาร้อยเรียงเพียงพวงพุ่ม เก็บดวงใจชาติพันธุ์กลุ่มร้อยเป็นสาย คือชาวเราทั้งสิ้นทั่วถิ่นไทย น้อมถวายแด่ทะสดุดี พ่อของฉันคือแผ่นดินที่กินอยู่ มีปลาปูรวงข้าวพริ้วพราวไหว แม่ของฉันคือแผ่นฟ้านภาลัย หยาดชโลมน้ำใสไหลสู่ดิน พ่อฉันคือผืนป่าสัตว์อาศัย แม่ฉันคือธารไหลชลาสิน คอยดักความกร้าวแข็งระแหงดิน ไหลเรื่อยรินหล่อเลี้ยงประชาชน
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ ข้าวพอปลานยังอาจหาญเลี้ยงแผ่นดิน
ป่าพงไพรแอ่งน้ำใสใช้อาบกิน บึกนิยามแหล่งทรัพย์สินแผ่นดินทอง คือตำนานความอุดมสมบูรณ์ศิลป์ แม่แห่งแผ่นดินท่านหวงไว้ไม่ไถ่ถอน ทั่วทุ่งนาเป็นปูเป็นปลา ข้าวในนาเป็นเงินเป็นทอง สมจิตปอง
เกื้อกูลค้ำ ป่าอุ้มน้ำ น้ำชุ่มป่า พืชธัญญา สมบูรณ์พูนดอกผล หัตถาแม่ ครองพิภพ จบสากล ประชาชนอุดมสุขทุกถิ่นไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆ ค่ะ กับการแสดงในชุดพิธีเฉลิมฉลอง พลังสี่ภาคสามัคคี สู่ความภาคภูมิใจ